สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมดจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ที่มดใช้มายาวนานมากเกือบ 3 เดือนแล้วนะคะ คือเครื่องนี้นี่เองนะคะ เป็นเครื่องซักผ้าไม่ใช่ เป็นเครื่องรีดผ้าไอน้ำนะคะ จาก @home ค่ะ ทาง @home เนี่ยเขาส่งมาให้มดที่บ้านเนี่ย เป็นเหมือนเป็นของขวัญช่วงปีใหม่ แล้วก็มดก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมดขอลองใช้ก่อนแล้วกันนะ ว่ามันจะเป็นยังไง ปรากฏว่ากลายเป็นสิ่ง แบบประจำตัวในชีวิตประจำวัน เพราะว่าเวลารีบๆเนี่ยมันได้ผลจริงๆนะคะ คือมันรีดได้เร็ว แล้วก็ เรียบ แล้วก็คือเอาเป็นว่ามันเข้ากับชีวิตมดนะคะ ก็คือเขาจะมีปลั๊กเนี่ย ก็คือเสียบ เราก็ต้องเสียบไว้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ อันนี้เสียบไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วมีเสียงเดือดๆ ก็คือตรงนี้ค่ะ มันก็จะเป็นที่ใส่น้ำนะ ใส่น้ำตรงนี้ เติมน้ำแล้วก็ใส่เข้าไป แล้วตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีปุ่มปรับ ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะใช้ เป็นไอ้น้ำ ปกตินะคะ แล้วก็มีแบบว่าเหมือนเป็นสัญลักษณ์แบบกากบาทแล้วมีเชื้อโรคอ่ะ เหมือนฆ่าเชื้อโรคหรือเปล่า แล้วก็จะมีเป็นเสื้อแบบเหมือนเสื้อเชิ้ตแบบว่าต้องรีดยากๆหน่อยนะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงเป็นแบบเหมือนเสื้อที่ดูหนาหน่อย แล้วก็เป็นแนวเสื้อเชิ้ตเสื้ออะไรประมาณนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่มดจะใช้เบอร์แรกนะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าของมดมันจะเป็นแนวเดรส แล้วก็ผ้าบางๆหน่อย อันนี้ ก็จะมี ที่แขวนนะคะ ข้างบน แล้วก็ข้างล่างด้วยก็คือเป็นแบบหนีบ เราสามารถหนีบทั้งเสื้อทั้งกระโปรงหรือกางเกงก็ได้ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสายที่ ใช้รีดผ้ามา เห็นควันไหมคะ อันนี้คือ เป็นฮอตสตีมที่ปล่อยออกมานะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นที่รีด ซึ่งอย่าไปโดนมัน เพราะว่ามันจะร้อนมาก โอเค เดี๋ยวเราจะรีดให้ดูแล้วกัน ว่ามันทำยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นเดรสที่เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะใส่นะคะ มันก็เห็นไหมมันยับยับซักมา มันยับยับก็เนี่ยค่ะ แค่เอานี่ไปแตะลงไป แบบนี้ ต้องรอน้ำเดือดแรงๆกว่านี้นิดนึงนะ แต่นี่ก็ออกมาแล้วนะ มันเป็นควันๆแบบนี้ มันก็การรีดไอน้ำอะค่ะ จะได้ยินเสียงอึดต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 ึด นะ อย่างนี้นะอ่ะ เนี่ยค่ะ ก็ปล่อยเข้าไป มันจะเป็นการเอาแบบเหมือนไอน้ำไปรีดอะ ตืดตืดอย่างนี้ นะคะ ก็ เราก็ทำไปค่ะ แล้วแต่สะดวกเลยว่าจะหนีบหรือจะแขวนอะไรก็เนี่ย ปล่อยให้ไอน้ำเขารีดไปอย่างนี้ เนี่ยก็ประมาณนี้นะคะ มันอาจจะต้องใช้ เขาเรียกอะไร เวลาแป๊บหนึ่ง คือจริงๆมันต้องร้อนมากๆ แต่จริงๆประมาณนี้ก็ได้แล้วนะ มันก็จะรีดออกมาได้โอเคระดับหนึ่ง ค่ะ ก็ ประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะ ที่ At Home ส่งมาแล้วมดขอบคุณมากเลย ได้ใช้จริงค่ะ อันนี้ใช้มาประมาณเกือบ3เดือนนะคะ ก็ ยังไงใครที่ ต้องรีดผ้าเองอ่ะ คืออย่างมดมันต้องดูแลตัวเองเกือบทุกอย่างเลย ก็มดว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ทำได้ง่ายแล้วก็เร็วดี เพราะว่าการที่จะมานั่งรีดผ้าอย่างนี้แล้วก็แบบเหมือนรีดผ้าด้วยเตารีดเก่าๆอ่ะ มันมดว่ามันก็ลำบากแบบนี้มันก็สะดวกดีนะคะ แล้วก็ผ้าของผู้หญิงเราค่ะ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นผ้าบางๆแบบนี้ใช่ไหม ปล่อยไอ้น้ำแป๊บเดียวมันก็เรียบแล้วค่ะ มันไม่ต้องใช้แบบการรีดที่มันรุนแรงมาก เพราะว่าอย่างเตารีดนะคะ ถ้าเกิดรีดกับผ้าบางพวกนี้ มันอาจจะไหม้ได้ มดเคยเกิดเหตุการณ์คือรีดอยู่แล้วแบบปรับความร้อนมาก แล้วก็แบบรีดแล้วก็คุยโทรศัพท์ไปด้วยปรากฏไหม้ มันก็คือแบบติดขึ้นมากับเตาเลยนะคะ ก็ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ At Home เครื่องรีดผ้าไอน้ำตัวนี้นะคะ แล้วก็ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ